รู้หรือยังคะว่าตอนนี้เราสามารถเช็คได้แล้วนะคะ ว่าสถานะบัญชีในช่อง TikTok ของเรานั้นนะอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงมากขนาดไหน ล่าสุดคือมันไม่ขึ้นเครื่องหมายอัศเจรี ตัวสีแดงที่หน้าช่องแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ครูนอร่าจะมาบอกวิธีเช็คให้นะคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นครูนอร่าต้องขอเท้าความแบบนี้ให้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครูนอร่าน่ะลงคลิปไปเป็นแบบรูปภาพนะคะ เนื่องจากว่า TikTok เขา pop up ขึ้นมาว่าให้เราใช้แบบที่เป็นรูปภาพสไลด์ดูสิเพิ่มการเข้าถึงเพิ่มการเปิดการมองเห็นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ชักชวน นี้พอทำแล้วก็โพสต์ไปแล้วใช่ไหมก็สังเกตดูว่าเอ้ยยอดวิวอะไรมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น หรือว่าผู้ติดตามของเราอาจจะชอบการดูคลิปมากกว่าแล้วก็เลยแบบทำเป็น story ซึ่ง story มันอยู่ได้ 24 ชั่วโมงใช่ไหมหลังจากปล่อยไปไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ขึ้นแจ้งเตือนมาว่า คุณทำผิดกฎชุมชนแน่ แล้วคุณนอร่าก็ไปกดส่งคำร้องไปอ่ะเพราะว่าในคลิปคุณนอร่าไม่ได้ทำอะไรผิดกฎเลย สักพักหนึ่งเขาก็อนุมัติให้ผ่าน จากนั้นไม่นานโพสต์ที่เป็นภาพสไลด์ของครูนอร่าค่ะ ก็โดนว่าคุณละเมิดกฎชุมชนนะครูนอร่าก็กดส่งคำร้องไปอีก เพราะว่าตรงที่ลง story ไปเนี่ย พอยื่นคำร้องมันก็ผ่านไง ดังนั้นอันที่เป็นสไลด์ภาพในช่องของครูนอร่ามันก็ต้องผ่านเหมือนกัน แต่ปรากฏว่ามันไม่ผ่านจ้ะ มันบอกว่ายังไงครูนอร่าก็ผิด ก็เลยกดเช็คสถานะด้วยวิธีนี้อ่ะไปดูวิธีกันค่ะ
ที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือนะคะ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวสไลด์ลงไปข้างล่างค่ะ ให้เจอคำว่าการสนับสนุนศูนย์ความปลอดภัยสถานะบัญชีค่ะ ถ้าใครไม่เคยทำอะไรผิดกฎก็จะไม่ขึ้นสถานะบัญชีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือต้องระวัง
ต้องคอยเช็คให้ถี่ถ้วนเลยว่าข้างในโพสต์ของเราข้างในคลิปของเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะไปละเมิดกฎชุมชนไหมไม่เป็นไรเนาะ